คนเหี่ยวดุเหี่ยวบ่อยท่อปัสสาวะอักเสบฟัง สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ น้ำทงไฮทงนาสบายตาดีสนอกว่า <laughs> ผู้เฒ่าหรือว่าคนที่เกิดโดนหรือว่าคนที่มีอายุนั่นนะ <laughs> พวกเหี่ยวบ่สุดจากเทียเหี่ยวกับปิดกับปอยลุกเหี่ยว คืนละ10 เทื่อ20 เทื่อก็มีบ่ได้หลับบ่ได้นอนคาแตะเหี่ยว <laughs> อันนี้เป็นสมุนไพรแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้อง เฮ็ดได้ถึงผู้หญิงผู้ชายดีดีเบิดแหละขอให้เฮ็ดขอให้กินเท่านั้นเองนะครับอันนี้การันตีได้เลยว่า 2-3 มื้อนี่มิดอิ่มซิม <laughs> แบบนอนหลับสบายเลยบ่ต้องลุกเหี่ยวดอกว่ามันมีอย่างแน่เฮ็ดจังใดกินจังใดตามเลย
นี่ค่ะ สมุนไพรหญ้าแห้วหมู
หญ้าแห้วหมูบ้านเฮาธรรมดานะพี่น้องนะเนี่ยลักษณะดอกจังซี่เลยลักษณะใบก็เลี้ยวๆจังซี่แหละนะอยู่น้ำเดินบ้านเจ้านั่นหาเบิ้งมีให้คนงามขุดก่อนขุดเลยผู้สาวจุกผัวหุ่นดินแตกเขิบเลยนะครับทีนี้เขาก็สิหัวมันก็สิอยู่ตื้นๆนะพี่น้องนี่คือหญ้าแห้วหมูนะครับ ขุดได้แล้วนี่ต้นหญ้าคานะพี่น้องไอ้ที่เขาผู้เฒ่าผู้แก่เอาไปเฮ็ดไผ่หญ้านะพี่น้องนะเอาไปเกี่ยวเอาใบมันแล้วไปเฮ็ดไผ่หญ้านะครับนี่สิขุดเอาหากมันงัดบุย ลองดึงก่อน นี่นะพี่น้องหากสิเป็นจังซี่เลยหากหญ้าคานะพี่น้องอันนี้ก็งามอีกนั่นแหละอันนี้ต้นหยัง
ต้นตะไคร้จ้า
ต้นตะไคร้เนาะครับเอาถอนเอา เลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็ตะไคร้ได้ครบแล้วนะพี่น้องหญ้าแห้วหมูแล้วก็รากหญ้าคาแล้วก็ตะไคร้นะครับบัดที่นี่ตามวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีกินได้เลยนะครับไป
ไปค่ะ หัวหญ้าแห้วหมูนะคะ รากหญ้าคาแล้วก็ตะไคร้ค่ะ
ครับบัดที่นี่ก็สิให้เพิ่นล่างนะพี่น้องเอาล่างเลยครับ
สมุนไพรเราพร้อมแล้วค่ะ
แมนครับนี่คือ3อย่างเขาหามาพร้อมแล้วนะพี่น้องนี่คือหญ้าหัวหญ้าแห้วหมูแล้วก็อันนี้คือตะไคร้นะครับตะไคร้นี่ใส่ถึงใบนะพี่น้องตั้งแต่ หัวฮอดใบนะพี่น้องนะแล้วก็นี่คือรากหญ้าคานะครับที่นี่เอาลงใส่หม้อนะครับต้ม ถ้าต้มหน่อยต้มหลายอยู่ที่ปริมาณของสมุนไพรนะครับใส่น้ำหน่อยหรือน้ำหลายนะครับต้มให้เดือดจังซี่แล้วชุดหนึ่งจังซี่นี่ต้มได้หลายน้ำนะพี่น้องต้มได้จนจืดลิ้นใส่แก้วแม่ <laughs> นะครับนี่ลิ้นให้เบิ้งนะหอมหอมเลยพี่น้องนะหอมหุ้ยเลยนะพี่น้องนะปอ เป็นยังไง
หอมอร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติของมันก็สิออกจืดๆซื่อๆนะพี่น้องแซ่บอีกต่างหากนะครับ ที่นี่หอมแซ่บอร่อย <laughs> วิธีการกินให้กินแทนน้ำจาก สองมื้อสองมื้อนี่ถ้าผู้ใดเป็นระดับ10กว่าเที่ยขึ้นมาขึ้นไปเนี่ยนะพี่น้องลุกเงี้ยวนะพูดถึง <laughs> หรือว่าเงี้ยวหยุดเงี้ยวหยดเงี้ยวหยอดอย่างนั้นน่ะ สองมื้อสามมื้อเท่านั้นสิทุเลาลงเหลือมื้อละเทือสองเทือเท่านั้นเองนะครับคืนละเทือสองเทืออันนี้อีหลีอีสานบ่เจ้าการันตีเลยว่า ของจริงบ่ต้องไปพึ่งเขาของเฮามียามมื้อคืนน่ะ ผู้ใดบ่ได้นอนบ่ได้หลับน่ะนะ <laughs> ย้อนลุกเยี่ยวนะพี่น้องหรือว่าเจ็บท่อปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะอักเสบเอาตัวนี้มาแก้นะพี่น้องอีสานบ่เจ้าการันตีอีหลีนะครับ ว่าอันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮาแบบเห็นผล อีสานบ่เจ้าเอามาบอกแล้ว อย่าลืมบอกต่อล่ะ สวัสดีครับ